ไปยับไป
เอาบัดนี้พ่อป้อแม่แปะชาแนลนะครับเด้อ เพิ่นมาเทพื้น ถนนคอนกรีตให้หลวงตาต้อย โดยคุมงานโดยวิศวกรผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> อยู่ในเทครับเทคอนกรีต เทคอนกรีตอย่างนี้ครับบัดนี้ดูแล กิจกรรมเป็นกิจกรรมในวัดวันเสาร์ พี่น้องชาวอำนาจเจริญวันไวลืมเพิ่นมา เทพื้นซอยหลวงตาต้อย
วัดหลวงปู่ทวี
วัดหลวงปู่ทวีวัดกตัญญูนุสรณ์ บัดนี้ผมไล่สดอุบลถึงไล่สดออกท้ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวส่งให้พี่พ่อพี่น้องได้เบิ่ง ว่าการทำงานของในวัด มื้อนี้เพิ่นญาติลูกน้องเมื่อยก็เลยสั่งคอนกรีต มา เพื่อให้มันเสร็จโดยเร็ว นี่เด้อวิศวกรนี่
ช่วย
นี่ต้องเบิ่งพร้อม
พี่น้องลูกหลานวัดกตัญญูของหลวงปู่ทวีเพิ่นได้มาซอยแห้งครับ
พี่น้อง
มาซอยแห้งเป็นการ
ซอย
ซอยแห้งสร้าง บูรณะต่อ จากคำ ของหลวงปู่ทวีได้กล่าวไว้สารสืบต่อคำของเพิ่นพี่น้อง
บอกไป
จ้ะ ครับลูกหลานชาวอำนาจเจริญแล้วก็อุบลนะครับแล้วก็ชาวร้อยเอ็ด บ้านเชียง ครับ
ไปลืม
ครับบ้านเชียงไว้ลืมตำบล อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องครับเพิ่นมาซอยสร้างวัดกตัญญูจากสารต่อจาก
โอ้ อำเภอเชียงขวัญนี่
วัตถุประสงค์ของหลวงตาทวี ครับก็เพื่อเป็นอนุสรณ์ลูกหลานสืบต่อไป ครับมาซอยกันเทปูนรอบสถานที่ เจดีย์
นี่มาตั้งพี่
ครับ
เป็นหนามา ว่า40
40เลยบ่
แม่
ครับ ว่ามันสิบ่เหลือบ่
โอ้ยบ่เหลือดอก ไก่
ย่านแต่บ่พอ
อย่าแต่ว่าพ่อ
แต่บ่พอ
เพราะว่าพื้นที่กว้างอยู่ครับยังอีกหลายอยู่เพราะว่ารอบเจดีย์รอบ สถานที่หลวงปู่ได้วาดละแปลนไว้ก็รู้สึกว่า ยังบ่ทันเสร็จสิ้นยังครับยังหลายอยู่พี่น้องครับก็ขอ
ผู้ใดมี
ผู้มี
บุญผู้มีอยากร่วมสร้างวัดสร้างว่า
ครับ
วัดกตัญญูนุสรณ์ของหลวงตาทวี ก็ เพิ่นก็สืบทอดให้ หลวงตาต้อย
จ้าผู้ที่เป็น
ผู้เพิ่นเป็นลูกศิษย์เอกเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่
ผู้ กับเพิ่นผู้ดูแลอยู่นี่ต่อจากหลวงตา
ต่อไปเพิ่นดูแลอยู่นี่ หลวงตาสิ้นไปแล้วก็
ครับแล้วก็ลูกหลานก็ สิสืบต่อกันไปแนวทางของหลวงตาที่เพิ่นได้แนะแนวไว้ให้ลูกให้หลานสืบกันทำกันต่อไป ให้เจริญเจริญกันทุกทุกคนพี่น้องครับเด้อผู้อยู่
ผู้มากก็มีแต่ความสุขความเจริญผู้อยู่ก็มีความสุขความเจริญ
ผู้มากก็ดี จ้ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนลูกหลานชาวอำนาจเจริญแล้วก็สาธุชนทั้งหลายผู้ที่มีใจศรัทธาต่อ บุญบารมีของหลวงปู่ทวีติสวโรของเฮานะครับที่บ้านเกียง
บ้าน
ครับ
บ้านหัวดง
ครับบ้านเกียงบ้านหัวดงครับ อำเภอเชียงขวัญ ครับ
ตำบลบ้านเขือง
ตำบลบ้านเขืองครับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นวัดกตัญญูอนุสรณ์ของหลวงปู่ทวีติสวโรครับนี่ครับเป็นเจดีย์ไว้ครับเป็นสร้างเป็นอนุสรณ์พี่น้อง ครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง
ยังอีกหลายอยู่พี่น้องครับ สานต่อจากหลวงปู่เพิ่นที่ได้ละสังขารออกไปจากพี่จากน้องไปแต่ว่าบารมีเพิ่นยังคุมมุมลูกหลาน
งบประมาณเป็นร้อยล้านก็ ไปทางพุ่นไปทางพุ่นเนาะ พุ่น วันนี้ไปเบิ่งอีก ช็อตหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับบัดนี้
อันนี้
ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
14คิว
มื้อนี้เอามา40คิวครับ
40คิว
ครับ
40คิว
40คิว
นะครับอาจารย์ต้อยเพิ่นครับ เป็นประธานใหญ่อยู่นี่ครับ รองจากหลวงตาทวีเฮาครับเพื่อเพิ่นได้ละไปแล้วก็สืบสานต่อ โอ้ละทายออก เพิ่นละผู้
เจ้าก็ไปยืนขึ้นหน้ามาหาข่อย
เพิ่นละครับ อ้วนครับอาจารย์ใหญ่เพิ่นครับผู้เพิ่นดูแลครับทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่มัน
ครับมีอันใดก็ ติดต่อมาทางเฟซหรืออยากจะซอยบุญ
ติดต่อโดยตรงกับท่านเลย
หรือว่า กับท่านเลยก็ได้พี่น้องครับวัดหลวงปู่ทวีติสบโลครับหรือวัดกตัญญูนี่ครับ
ถอดม่วงในแม่กันที่ไทยดีก็ได้อ้าว
เอา กี่ลงเฟซบุ๊กไปให้ดีเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ จะลูกตลานก็จากอำนาจจากยโสจากอุบลล่ะพี่น้อง ครับอยู่กับหลวงตามารู้สึกว่าสร้างวัดเฮาครับแต่ละผู้อาจารย์ใหญ่ผู้เพิ่นดูแลครับทั้งทุกๆสิ่งทุกอย่างกับจากอาจารย์ ใหญ่พุ่นละกับร่องหลวงปู่ร่องหลวงตาผู้เพิ่นรับเฮาไปแล้วละสังขารเฮาไปแล้วแต่บารมีเพิ่นก็ยังให้เฮามาสร้าง